สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้วันพุธที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ตลาดนัดโคกระบือวังประจบครับผมคอกแรกเป็นของพี่โหน่งครับเป็นตัวเมีย
ครับเอ๊
ตัวเมียมาไล่มาแล้วเป็นวัวสาวนะชุดแรกชุดนี้เป็นวัวสาว
เดี๋ยวเดี๋ยว
วัวสาวมาแล้วครับ
นี่ นี่หัวนางครับโก
อ่าวัวนางวัวสาวกี่ตัวพี่ชุดนี้
สี่ตัวเนี่ยครับ
สี่ตัวอายุประมาณเท่าไหร่ครับพี่
อายุประมาณขวบนี่แหละครับ หัวเพิ่ง
ประมาณหนึ่งขวบ
อ่า
สูงเมตรเท่าไหร่
ส่งร้อยสิบห้าอะไรได้ครับ
ครับพี่
ลองไปตัวละหมื่นห้าพันครับ
หมื่นห้าพันเมตรสิบห้าโดยประมาณตัวนี้
ครับผม
หัวสวยดีเนาะ
ตัวนี้สวยตัวนี้แม่มันอยู่ฝั่งข้างนู้นนะครับ
อ๋อมีแม่นะเดี๋ยวเราไปดูแม่มันนะ
ครับเดี๋ยวไปดูแม่มันค่ได้
แยกแยกแล้วใช่ไหม
อ่ะ
แยกจากแม่มาใช่ไหม
อ่ะแยกจากแม่มาถ้าแยกขายได้เขาก็แยก
ครับผมอันนี้ก็เป็นตัวเมียสีแดงนี่ตัวละหมื่นห้า
ครับราคานั่นครับ
ราคาร้องอยู่ต่อรองได้ครับสนใจก็โทรหาพี่โหน่งครับ
ครับผม นี่เป็นแม่ลูกเล็ก
มาดูคู่แม่ลูกเล็ก
ครับ
มาตัวไหนลูกตัวไหน
นี่ลูกตัวผู้ทั้งคู่ครับเอ้ยตัวผู้ตัวตัวเมียตัวโกนี่จะห่วงลูกมันออกลูกไหมครับ
ครับออกลูกใหม่นะแม่ออกลูกใหม่ๆเลย
อ่า ครับแม่ละสามหมื่น
ลูกตัวที่เท่าไหร่พี่
นี่หัวลูกแรกเลยครับตัวนี้ลูกก็ประมาณลูกสองลูกอะไรเนี่ยครับ
ลูกแรก ลูกสองแม่ละสามหมื่น
ครับ ครับผม
สองแม่หกหมื่นบาทแล้วก็นางนี่ละพี่
ครับเป็นละ อ่ะ หนังหนังตัวนี้ไม่ถึงหมื่นห้าแล้วครับ
นางเนี่ย ครับนางเล็กเนาะ
หนังตัวนี้ครับเล็กก็ขาวเล็กไอ้พวกงูน้อยครับ
อ่านางขวามือนี่เล็กนะแต่เป็นโบท
ครับ
หางขาวสักหน่อยนึงหางดอก
ดอกกกบนนะบนบน
อ่าบนข้างบนเป็นดอกๆหน่อยนึงครับผมลองเท่าไหร่นะพี่
ถือว่าปกติ <laughs> ตัวเนี้ย
ครับ
ราคาเดียวกันครับลองหมื่นห้าครับ
หมื่นห้า
ครับผม
ครับผม อ่าคู่นี้หกหมื่นนะครับสี่ตัวหกหมื่น
อ่า
ตัวไหนลูกตัวผู้พี่
อีตัวเหลืองนี่ครับลูกตัวผู้
ตัวเหลืองนี้ลูกตัวผู้เล็กเนี่ยนะ
อ่า
ตัวตัวขาวนี่ลูกตัวเมียใหญ่ชิดกันเนี่ยนะ
ลูกตัวเมียครับลูกตัวผู้ ตัวผู้ลูกตัวโตครับ
อ๋อตัวผู้ตัวโต
ครับตัวเมียตัวเล็กครับ
อ่า อ่าสลับกันสลับกัน
<laughs>
แม่แม่เหลืองนี่ลูกตัวผู้ตัวโตนะ
แม่ขามันลูกเล็กครับ
แม่คำนั่นลูกตัวเล็ก เป็นตัวเมียครับผม
ครับแล้วทางหลังนี่งัวไทย
ข้างหลังดูเป็นงัวไทยๆเป็นบาม
ครับใครหางัวเลี้ยงลองไว้
ตัวตัวผู้ตัวผู้เนาะ
ตัวละแปดพัน ครับโกยเนี่ย
<laughs> ไม่มีคำว่าหมื่นนะครับ
ไม่มีคำว่าหมื่นครับแปดพันเฉยๆ
นี่ตัวผู้ครับ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองตัวเนี่ยครับ
ไปพี่ หนึ่งโหลเอาไปฉีดยาบำรุงถ่ายพยาธิ
ครับใครหาปล่อยเลี้ยงนะครับลอง
ครับ ทำวัคซีน
ตัวละแปดพันบาทครับ
แก๊งแล้วเนาะแบบนี้แก๊งเนาะ
ครับครับหัวปล่อยทุ่งอะไร ดีจริงเลยครับเนี่ย
อืม นี่ครับ จะเป็นเชื้อไทยๆนะแบบนี้นะตัวผู้นะ
ครับมีไส้ดือมั่งอะไรมั่งครับ
ครับ
ติดก็มี
อืม
ไม่ต้องกลัวสุดกลัวอะไรแล้วครับ
ครับ นี่กินเป็นแล้วกินเก่งแล้วพร้อมไปโตเลยครับ
พร้อมเลี้ยงเลยเนี่ย ฉีดพยาธิบำรุงแล้วปล่อยได้เลย
อืม ตัวละแปดพันนะคูณสิบสองเข้าไป
ครับ
โอ้โหหนึ่งโหลครับ
<laughs> ราคาเบาๆครับ
ชุดนี้
ไหนนี้เป็นแม่ลูกหัวสวยเลยโก
สวยเลยนะ
ครับลองแม่ละสี่หมื่นสองหกแม่ครับ
มีหกแม่
ครับนี่ลูกตัวเมียสามตัวผู้สามครับ เหยียบลูก
แยกให้ดูได้ไหม
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวแยงทีละแม่ดีกว่าโก
เดี๋ยวรอพี่โหน่งแยกแป๊บนึงนะครับ
แม่นี้แม่เหลืองเนี่ยลูกขาวอยู่นู่นนะครับลูกที่
อ่าแม่แม่ที่เป็นงัวนางโบดเมื่อกี้นะแม่นี้นะ
อ่าลูกมันตัวขาวอ้วนหัวโล้นนะครับ
อ๋อตัวอ้วนหัวโล้นเออตัวที่สวยๆ
ครับครับนี่แม่มันอยู่นี่
นี่แม่มันแล้วแม่มันท้องหรือแม่ท้องว่างหรือไง
ครับ แม่มันน่าจะทับแล้วนะครับลูกมันโตแล้วครับ
ครับผม
พอซื้อยกเขาเป็นฝูงมาเลยครับโก
เป็นยกฝูงมา
อ่า
แล้วแม่นี้
เดี๋ยวแม่นี้หาลูกก่อน
เดี๋ยวลูกมาแล้วครับแม่นี้หัวโล้น
นี่แม่นี้ลูกตัวเมียครับ
ลูกตัวเมีย
เนี่ยนี่ลูกตัวที่สองเลยโก
โอ้หัวโล้นจากการทำเขานะทำเขาสดๆร้อนๆเลยเท่าไหร่พี่
อ่า ทำเข่าเรียบร้อยครับ ลองยกแม่ละสี่หมื่นสองนะครับ
สี่หมื่นสองพันลองยกอยู่
หกแม่
ครับ มาคัดมาทีละแม่ละแม่เลยพี่
เดี๋ยว มันก็ต้องไปรวมกันนู่นแล้วโกดูแล้ว
วุ่นวายกันสักหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาอยากจะได้ก็มาดูตัวจริงกันดีกว่า
เดี๋ยวบอกดีกว่า ครับ
เนี่ยคัดให้ดูแล้ว
แล้วถามดูได้ลูกตัวไหนลูกตัวไหน
โอ้โหเออเดี๋ยวดูลูกตัวไหนลูกตัวไหน
ไอ้ข่าว
ขาวนี้ลูกตัวไหน
ข่าวลูกตัวผู้นะครับจะมีลูกตัวเมียหนึ่งหัวโลแดงนี่
อ่า
สองนี่เหลืองมีเข่านี่ครับ
ครับตัวมีขาวลูกตัวเมีย
และสามมีตัวใหญ่นี่
ครับ
อีอีดาอีข่าวนี่ลูกตัวผู้
ขาวนี้เป็นลูกตัวผู้นะขาวหัวโล้นนี่นะ
ครับครับ ครับ
นี่ลูกเป็นตัวผู้
อ่า
อันนี้ลูกตัวไหนพี่ตัวผู้เนี่ย
ตัวผู้ไอ้ตัวแดงเข้มนี่ลูกตัวเล่ๆนี่ครับ ไปไปงูนมึงอะ
อ๋อ
เอ้ นี่ตัวนี้ลูกตัวเมียเนี่ยโกนี่นี่
ครับ
นี่ไอ้นี่ลูกที่ขาวนี่ครับไอ้เหลืองนี่
อ๋อตัวเหลืองนี่ลูกตัวขาว
อ่าลูกที่ขาวนี่ครับนี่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 
ว่าทำเข่ามาไม่ไหมเลยเนาะ
ครับลูกแรกเลยครับทำเข่าหัวทำเข่ามาเถอะครับ
เอา ลูกแรกลูกแรก
อ่า นี่พ่องัวมีมาเลยพร้อม
พ่อหัวนี่เท่าไหร่พี่
พ่องัวนี่ ลองสีหมื่นครับ
ตัวนี้นะเป็นพ่อวัวได้นะ
ครับ
ลองสี่หมื่นบาทครับ
อ่า
นี่ พร้อมผสมเลยครับเอาไลท์ไหมดูหน่อยพี่
นี่ นี่เรื่องนี้ลูกตัวเมียนี่โกไปแล้วครับนี่นี่
มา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 อีนี่นะตัว
เรื่องนี้ลูกแรกเหมือนกันครับลูกตัวเมียนี่ครับ
อีตัวนี้นะลูกตัวเมียนะพี่นะอ่าลูกเป็นตัวนี้
นี่นี่นี่ครับเนี่ยเรื่องนี้ครับอ่าลูกตัวเมียครับ
ทำเขามาแล้ว ครับสนใจก็โทรหาพี่โหน่งเลยนะครับ
นี่ เดี๋ยว ไอ้ ข่าวลูกมึง เดี๋ยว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 โกแยงให้ดูทีละแม่ละแม่แล้วสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่โหน่งจัดแจงสักครู่
ดูแล้วมันจะสวยครับ <laughs> ไอ้แดงไป แดงนี่ดูแล้วลูกตัวเมีย
อ่าตัวนี้ลูกตัวนี้ลูกตัวเมียนะ
ไปลูกไปไป ไปนี่ลูกตัวเมีย
นี่ลูกตัวเมียครับนี่ลูกมันโอ้โห
ไปแล้วครับ อ่า
ล่ำบึกเลยแต่ไม่ใช่พ่อนี้นะ
ไม่ใช่พ่อนี้ครับนี่ผสมทั้งนั้นครับโก
พ่อนี้ไม่ใช่นะ อ่า
เนี่ยนี่ลูกตัวผู้สวยจริงโกตัวผู้ตัวแดงนู่นครับ
ครับตัวขาวนี่นะลูกตัวผู้นะ
อ่า ไอแดงเข้มนี่ลูกอิเล่นี่ครับ
ครับครับ
อีตัวสีออกมุกมุกกันลูกไอตัวแดงนี่ครับ
ครับ
อ่า
เอาดูครับ
ราคาร้องแม่ละสี่หมื่นสองพันครับ
อ่าแม่ละสี่หมื่นสอง
ครับ
สนใจโทรหาพี่โหนงต่อรองได้เลย
ชอบใจอะไรต่อรองคุยกันได้
เบอร์พี่โหนงครับ
ศูนย์เก้าเจ็ดเก้าสี่เจ็ดหกแปดเก้าเก้าครับ
ครับผม น่าเลี้ยงครับผมมีติดลูกทุกตัวอ่ะคู่แม่ลูกนะครับมาเอาไปครับ
ครับ
พลาดไม่ได้ครับ วัวตัวเมียของลุงอำนวยนะครับชุดนี้เป็น อะไรเอ่ย
อืม เป็นจะเป็นไทยใหญ่ผสมบราหมันนิดๆครับ
อ่าสายพันธุ์ไทยใหญ่ประมาณนิดๆแม่ลูกไหมเนี่ย
ครับผมเป็นงวด อันนี้แม่ลูกครับ
อ่าลูกตัวเมียเท่าไหร่ครับ
นี่เป็นงวดไทย นี่มันสี่ห้าร้อยครับ
ครับสองตัวนี้นะหมื่นสี่พันห้า
หมื่นสี่ห้าร้อย
ครับ
ราคาร้องยังต่อได้
อ่าตัวนี้
ตัวนี้หมื่นเจ็ด
ลูกตัวไหน
เนี่ย
ลูกยืนอยู่นี่นะหมื่นเจ็ดพัน
เป็นไทยใหญ่ครับ แม่ลูกแรกครับ
ครับแม่ลูกแม่ลูกตัวแรก
หัวไม่มีตำหนิอะไรครับ
นี่ ครับผม ไหนครับ
แล้วก็คู่นี้คู่นางครับ
เป็นวัวนางสาว
ครับตัวละหมื่นสองห้าร้อย
ครับผม
ครับผม
สองตัวสองหมื่นห้านะพี่น้อง
ครับผมต่อรองได้
สองตัวนี้สองหมื่นห้านะต่อรองกันได้
แล้วก็คู่
อ่าแล้วแม่นี้ลูกก็สวยดีนี่เนี่ยลูกตัวเมีย
ลูกสวยครับสองหมื่นพันครับ
ครับผมสองหมื่นพันครับ
ครับผมไทยใหญ่
อ่า มีเชื้อมีสะดือดีครับลูกก็สดใสดีครับสองหมื่นหนึ่งพันนะครับ วัวตัวเมียของลุงอำนวยไปไปดูกันต่อเลย
คอกนี้ครับ
นี่สองแม่นะ
ของแม่ครับ
อ่าแม่อันนี้แม่นี้มาใหญ่หน่อย
แม่นี้ใหญ่
โอ้ใหญ่จริงแม่เล่นั้นลูกตัวไหน
ลูกตัวนี้ครับลูก
ลูกตัวผู้นี่นะ
บะมัน บะมันเครื่องแดงเครื่อง
ครับผม
บะมันแดง
เท่าไหร่ครับ
สามหมื่นสองพันครับ
อืมสามหมื่นสองแม่ใหญ่ครับเอาแล้วแม่นี้
แม่นี้สองหมื่นสามห้าร้อยครับ
ตัวผู้
ลูกตัวผู้เหมือนกันครับ
ลูกตัวผู้ทั้งคู่นะครับสองหมื่นสามพันห้า
ทั้งคู่ห้าหมื่นห้าพันครับ
เออสี่ตัวห้าหมื่นห้าร้องห้าหมื่นห้านะครับ
ง่ายๆ ผมไล่
อ่ะเดี๋ยวในพิมพ์ไล่ให้ดู ดูแม่ดูลูกสักครู่หนึ่งนะครับ
จูงได้สบายครับ
อืมจูงได้
มีสะพายทั้งคู่
ครับ
ลูกตัวผู้ทั้งคู่ครับ
ครับผม ถ้าถ้าสนใจเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าแปดสี่แปดศูนย์สามหกสี่แปดครับ
ได้ครับผมทีมงานลุงอำนวยนะครับ
ครับ
ของพี่เอื้องวัวหล่อครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้มีมากี่ชุดครับ
วันนี้มีวัวยี่สิบเอ็ดตัวครับผม มีสองชุดครับ
ครับผม
ชุดโตจะเป็นตัวละหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ด เอ๊ะหนึ่งหมื่นแปดพันห้าครับ
ครับผมอ่ะมาชุดเล็กก่อนกี่ตัวนี่ชุดนี้
แปดครับผม
แปดตัวอายุวัวประมาณเท่าไหร่ครับ
แปดเดือนถึงเก้าเดือนแล้วครับ
ครับผมตัวนี้ชุดนี้ร้องเท่าไหร่
หนึ่งหมื่น แปดพันเจ็ดครับ
หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าครับผม
เจ็ดพันห้าร้อยบาทเออชุดเล็กอันนี้ชุดเล็กหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าราคาร้องอยู่นะ ต่อรองกันได้ทีมงานของพี่เอื้องครับคัดสวยๆมาให้พี่น้องได้ซื้อกันเลย นี่ หนังดีทุกตัวนี่ เอาแบบนี้ไปเลี้ยงกันครับ เลี้ยงก็เป็นโตก็เป็นรอยเข้าขุนมามาขายในตลาดกันนี่แหละครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท มาฝั่งนี้ครับเป็นชุดโต
มีสิบสามตัวครับ
ครับผมสิบสามนะ
ครับ
อ่า หนึ่งหมื่น แปดพันเจ็ดร้อย
ครับผม
นี่ อายุขึ้นมาหน่อยครับอายุดีตัวโตขึ้นมาหน่อยหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยราคาร้องอยู่ต่อรองได้ มีบริการ
ไอแทงยาอาชียพยาธิให้ครับ
ครับผม ถ่ายถ่ายพยาธิให้แทงสะพายให้ฟรี
แทงดังให้ด้วยครับ ครับผม
ขนส่งก็ใกล้ไกลก็ว่ากันไปก็คุยราคากันได้นะครับของพี่เอื้องวัวหล่อครับ
ครับ
นี่ หล่อจริงคุ้นดีด้วยครับพี่นี่อย่าลืมมามาซื้อกันนะครับมาเลือกดูได้เลย หรือจะโทรสอบถามกันได้ที่เบอร์โทรอะไรครับ
ศูนย์แปดเก้าเจ็ดศูนย์สองศูนย์เก้าสามเจ็ดครับ
ครับผมพี่เอื้องวัวหล่อครับผม เรามาดูของลุงดาวครับผมวันโอ้โหมันนี่มาเต็มคอกเลยสวยๆเลย
เดี๋ยวไล่
กี่ตัว
รวมๆหลายๆตัว
เอากี่ตัวครับลุงดาวแบบนี้
สิบสามตัวครับ
สิบสามตัวครับ ราคาร้องไว้ที่
ราคาลองไว้ที่ หมื่น สองพันห้าครับ
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทย่นย่นหนาหนาโอ้โหแบบนี้หนาจริง นี่หรือจะเอาตัวเดียวก็ได้นะแบบนี้สวยๆครับ
สองล้านไปแค่พักเดียวมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
ของลุงดาวนะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าถ้าอยู่ใกล้ๆลุงดาวก็ส่งได้เพราะลุงดาวมีรถรับส่งพร้อมครับ นี่ นี่แดงๆครับโทนแดงทั้งนั้นเลย มาคุยราคากันครับหมื่นสองพันห้าราคายกคูณสิบสามตัว มาต่อรองกันได้ ชุดนี้สวยหนังหนาดีครับ มาเลือกเอามาคัดเอานี่ หล่อๆเลยพี่น้อง ได้แล้วครับได้ครับลุงไลฟ์ไปดูเลย ไลฟ์ไปเลยครับนี่ย่นๆนะครับ หมื่นสองพันห้าราคาร้องอยู่มาต่อรองกันได้
ราคาลองหมื่นสองพันห้าต่อรองได้ครับ
ครับผมมาขอเบอร์โทรครับ
คนนี้เนี่ยคนพิษโลก
เอา
มาเลย
เบอร์โทรนี่นะเนี่ยวันทูคอ อะไรเนี่ยศูนย์เก้าสาม สองสี่สาม เก้าศูนย์สี่ห้านี่
ครับ
ลุงดาวครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โจ้ครับ <laughs> วันนี้เป็นไงพี่
<laughs> วันนี้พอได้ขายครับ
ครับมากี่ตัว
ชุดนี้ มาสี่สิบตัวครับ
ขายไปแล้วกี่ตัวครับ
ขายไปสิบเจ็ดตัวครับ
อ๋อเหลือยี่สิบสามนะ
ครับ
อ่าชุดนี้เลยไหมทีเดียวเลยไหม
อ่า อ่าชุดนี้ครับ
ครับอายุวัวประมาณเท่าไหร่พี่
สองปีครับ
ครับ ร้องเท่าไหร่ครับ
ลองสองหมื่นหกครับ
สองหมื่นหกพันราคาร้องอยู่ต่อรองได้
ครับ
กี่ตัวนะ
สิบสี่ตัวครับ
สิบสี่ตัว
เหลือแต่เจ้าที่ว่าเยอะๆใหญ่ๆที่อยู่ได้อะสามร้อยตัวสองร้อยตัวไง
ไล่ลูกครับลองสองหมื่นหกนะต่อรองได้นะพี่น้อง
ไอ้ไอ้ไอ้
นี่นี่ นี่ มาดูกันมาคัดกันได้ ของพี่โจ้พร้อมขายครับชุดนี้ แล้วก็ตรงไหนครับพี่
ตัวนี้ขายแล้ว
เออชุดนี้ไปแล้วเท่าไหร่พี่
สองหมื่นสี่ห้าร้อยครับ
อืมไปที่ไหนเอ่ย
ขวัญชัยฟาร์มครับ
อ๋อขวัญชัยฟาร์มครับ ไปแล้วไปอยู่ขวัญชัยฟาร์มนะครับ
ผมเห็นเขา
ขวัญชัยฟาร์มบอกชอบแบบนี้ หมูปล่อยๆครับเชื้อดีๆลากเดือนได้ ขายให้กับ เขียงเนื้อในประเทศนะ
นี่ของพี่หนุ่มครับ
เท่าไหร่พี่ตัวนี้
สามหมื่นสองห้าร้อยครับ
ครับผมแบบนี้สามหมื่นสองพันห้าครับ ไป
โอเค
ไปต่อครับพี่
นี่นี่ยังเหลือ
อันนี้ด้วยนะ
อ่านี่ชุดนี้มันยังเหลือ
ครับ มาต่อรองมาดูของพี่โจกันนะครับ นี่ครับ โยงสูงสูง เป็นวัวแปลงหญ้าเข้ามาเนาะ
ครับ ปกติก็บินไหม
<laughs> ของนี้เป็นยังไงพี่
รอบนี้สิบตัวสามหมื่นแปดร้อยครับ
อ๋อไปอยู่บางบางซิดนะ
ขายไปแล้ว อ่า
สามหมื่นกับแปดร้อยบาทครับขายไปอยู่กับบางซิด ชุดนี้ไปลงหนองจอกครับไปกรุงเทพนะครับไปขุนเอง นัดนี้ก็บางซิดมาหาครับ บาง อนุศาสตร์ทับทิมครับน้องชายบางซันมานนะ มาซื้อไปเข้าขุนครับขุนเองเชือดเองครับทำเนื้อเองครับ แบบนี้สามหมื่นกับแปดร้อยบาทฟันแท้กี่ซี่พี่โจ๊ะ
แค่สองแค่สี่ครับ
สองซี่สี่ซี่เลยนะครับยุ่งโยงสูงสูงเลย
ครับ อืม
สิบตัว
ครับ
ดูครับ แก่ครับสเปคครับ มาลองวัวเหนือบ้างนะ บางซิดลองวัวหลายที่แล้ววันนี้มาลองวัวเหนือบ้างนะครับ
มามา
แล้วชุดนี้
ชุดชุดนี้สองหมื่นเก้าห้าร้อยยังไม่ได้ขายครับ
ลองอยู่นะ
ครับ
สูงสูงดีเหมือนกันโย่งดี สองหมื่นเก้าพันห้าครับราคาร้องอยู่
ตัวนี้เขี้ยวสี่
เอาไล่มา ครับสีซี่ครับฟันแท้สีซี่ นี่นะครับ อ๋อถ้าสนใจอยากจะได้วัวให้โทรหาพี่โจ้เบอร์อะไรครับ
ศูนย์เก้าเจ็ดเก้าสองแปดสี่ห้าสามห้าครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับ
ฮัลโหล ครับสวัสดีครับ
ครับ
พี่น้องสาววังประจบ
พี่บุญเกิดมากี่ตัวครับวันนี้
สิบสี่ครับ
ขายไปแล้วกี่ตัว
ขายได้ แปดเนี่ย
อืม
แปดแปด
แปดเหลือหกนะครับ
ครับผม
มาชาโลเล่ตัวนี้ขนปุกปุยร้องเท่าไหร่พี่
ตัวนี้เกี่ยงเงินกับเขาไว้สี่ร้อยครับผมจะเอาสองหมื่นเจ็ดครับ
เขาให้เท่าไหร่
เขาให้สองหมื่นหกพันห้าครับ
หกพันห้า นี่นะครับ
นี่แหละครับ นี่ใครสนใจก็มาเอาได้เลยครับ
ถ้าสองหมื่นหกพันห้าพี่ขายได้ไหม เป็นไง
ขายได้ครับแต่ทุนไม่ครบครับส่วนสองหมื่นเจ็ดยังขาดทุนไม่ครบเลยครับ
ยังขาดอยู่
ครับ
ขนาดสองหมื่นเจ็ดยังขาดนะครับตัวนี้
ชุดนี้มีหกตัวครับเอ๊ะมีห้าครับ
เออ ครับ ครับ
สามหมื่นสี่พันครับ
สามหมื่นสี่ยงยง
ครับยุ่งยุ่ง
เป็นงัวสุโขทัย
ครับผม
ใช่ไหม
ครับครับ
ไม่ใช่งัวน่านนะงัวน่านยังไม่ได้มากัน
ครับครับ ครับครับ
นะชุดนี้ห้าตัว
ครับผม
ครับ
ครับ
ไปดูข้างในพี่ที่ขายแล้วหน่อย
ครับผม
วัวแบบไหนที่ขายได้พี่เกิดวันนี้
แม่
ฮะ
งัวราคาถูกครับ ขายได้ครับ
<laughs> ราคาถูกเขาขายได้
หัวถูกครับ ถ้าหัวแพงอย่ารีบเอามาครับ
อืม ไล่ลูกกันนะครับ
ครับ ชุดนี้สี่ตัวครับ
สี่ตัวเลี้ยงแถวกันนี่นะ
หนึ่งสองสามสี่ครับ
ครับเท่าไหร่พี่
สามหมื่นหกพันห้าครับ
ครับสามหมื่นสิบสามสิบหกห้าร้อยนะครับ
ครับผม
เคี่ยวอะไรพี่
ไป เที่ยวสี่เที่ยวสองครับ
ครับผม มาแล้วสามตัวนี้ มีชาโลเล่ด้วย
นี่ขายไป หกหมื่นสี่พันครับ
สามตัวหกหมื่นสี่
ครับ
นี่นะ
ครับผม
ใครซื้อไปเนี่ยพี่แบบนี้
เอ นายกครับ
นายกทวัฒน์
ครับ
สามตัว
ครับ
ตกตัวละเท่าไหร่
ตัวละสองหมื่นพันกว่าๆครับ
ครับผมสองหมื่นพันกว่าๆนะครับแบบนี้
นี่ครับตัวใหญ่ครับ
นายกทวัฒน์วันนี้มี ไม่เกินสองหมื่นห้าซื้อรวด
ครับ
ไม่เกินสองหมื่นห้า นายกทวัฒน์รับประกันไว้แล้ว
นี่ขายให้ เสียวิ
เสียวิชาญ
ครับ
ครับเท่าไหร่ครับตัวนี้
ห้าห้าหมื่นสองครับ
ใหญ่ๆนี่นะห้าหมื่นสอง
ครับ ครับ
พี่วิเอาไปเข้าขุนต่อนะครับ
ครับที่ ครับ
แล้วก็แบบนี้ห้าหมื่นสองโอ้โหฟันแท้กี่ซี่พี่
ครับ หกครับ
หกนะ
ครับผม
อืม อ้าวยังเหลือนะครับ
นี่
ชาโลเล่ก็น่าจะใกล้เคียงก็น่าจะได้ซื้อขายกันแล้วเนาะ นี่แบบ
เขาให้ก็ขายครับ
แบบนี้เท่าไหร่นะ
สามหมื่นหกพันห้าครับ
ครับผมนี่ของพี่บุญเกิดนะครับ
ครับ
ตัวใหญ่ๆนี่นะครับห้าหมื่นสามพันครับเป็นราคาที่ไปแล้วนะครับขายไปแล้วฟันแท้ครบถ้วนกระบวนความฟันแท้ครบนะแก่ๆเลยตัวนี้ เนื้อดีครับตัวนี้เนื้อดีห้าหมื่นสามบามั่นใหญ่ๆ ดูนะครับแบบนี้ห้าหมื่นสามครับ แล้วก็ตัวลายนี้สองหมื่น แปดพันห้าร้อยบาทไปอยู่กับหมอโจ้ แบบนี้หมอโจ้ซื้อไปเข้าขุนนะครับ โอ้แก่จริงๆตัวนี้ห้าหมื่นสามนะครับ สายขุนครับของพี่กาลเกตวันนี้มีมาเก้าตัว
โอ้ มันเป็นไก่เชิงอ่ะ
เชี่ยวอะไรพี่เกต
เขี้ยวสอง
ฟันแท้สองซี่นะ
หักเขี้ยวหมดทุกตัว
ทุกตัวเลยผัดฟันแล้วทุกตัว เก้าตัว
ไก่เชิงไม่ไม่ดูแล้ววะ
ลองเท่าไหร่พี่
แปดพันห้าสองหมื่นแปดพันห้า
เออสองหมื่นแปดพันห้าที่ครับ แปดพันห้าเฉยๆเดี๋ยวทางบ้านเขาเข้าใจผิดนะ
สองหมื่นแปดพันห้า
แปดพันห้าเฉยๆหรอก ตัวละสองหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทต่อรองได้ มาเลยที่ข้อของพี่การะเกดอยู่ทอง นี่ นี่ครับสวยๆครับหรือจะคัดก็ได้คัดก็คุยราคากัน
สองตัวนั้นสองหัว
มีทั้งตัวหนาตัวบาง นี่หรือจะเอาตัวดีๆสวยๆไปก็ได้มาคุยราคากันได้นะครับแบบนี้สวยจัด นี่
ฮัลโหล
สนใจมาหาข้อพี่เกตเลยนะครับ ชาโลเล่ลำตัวยาวๆแบบนี้ปิดการขายไปแล้วนะครับพี่แบบนี้ไม่เหลือ แปดหมื่น หนึ่งพันห้าร้อย ไปแล้วฟันแท้กี่ซี่นะ ตรงนั้น
พันสี่
ฟันแท้สิโอ้โหยาวเหยียดเลยเนาะลำตัวเนาะ อะไรไม่ได้ยาวอย่างนี้ หัวโล้นตัวยังใหญ่เลยแปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสองตัว
เก้าหมื่นไหม
<laughs> เมื่อก่อนเท่าไหร่
สองเก้าหมื่นเลยไง
เมื่อก่อนเก้าหมื่นครับ ดูเอา นะขึ้นตามขึ้นลงตามลงก็ว่ากันไปพ่อค้าเรา ถ้าวันไหนซื้อมา ในตลาดแล้วขายไม่ได้ก็ต้องไปปรับเปลี่ยนราคากันใหม่นะครับ อันนี้ปรับมาแล้ว ช่วงนี้มีกำไรไหม
มี
งานอ๋อพอมีนะมีกำไรแล้วนะ
ไม่มี
แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับเป็นราคาที่ขายไปแล้วสองตัวครับ นี่ ลำตัวยาวดีเหลือเกินแบบนี้เขาจะเลี้ยงมากี่ปีเนี่ย แบบนี้เขาเลี้ยง
คนละคนละคนละตัวน้องตัวพี่ตัวแล้วเนี่ยยังไงนะ
อ๋อบ้านละตัว
ตัวมีตัวเมีย
ครับ
ขายพ่อหัว
อืม นี่ครับ ตัวนี้ดีเนาะ ตีตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ฮะ
ตีตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนู้นตัวนู้นสีเหมือนพันห้าน่ะ
อ่ะ ตัวนี้สี่หมื่นพันห้า ตัวนี้สี่หมื่นนะ
สีหมื่นน่ะ
ครับหัวล้นๆเหมือนกันเลย นี่ครับเป็นราคาณปัจจุบันนะครับ ของพี่ย้อยครับ คู่นี้เป็นคู่สุดท้ายของพี่ย้อยขายแล้ว
เอาลุกกันนะเคยจุงลงมาแล้วอ้าวว้าว
ห้าหมื่นสองพันนะครับไปอยู่กับขวัญชัยฟาร์ม ห้าหมื่นสอง พัดฟันยังนะพี่ย้อย ยังนะ
ยังยังมา ยังยัง
อ่อนๆอ่อนๆแบบนี้ไปขุนแล้วก็ขายให้คนไทยครับ สองตัวนี้ครับตัวละสองหมื่นหกพัน
ว้าย ตายเลยตายเลย
ครับ ตัวนี้ไปแล้วนะ แล้วก็ตัวนี้เท่าไหร่พี่ย้อย
ยี่สิบเจ็ด
ตัวนี้สองหมื่นเจ็ดนะครับ สองหมื่นเจ็ดครับถ้าผิวดีๆนี่เท่าไหร่พี่ย้อย
สามหมื่นสามสามหมื่นสี่แหละ
ถ้าผิวดีก็สามหมื่นต้นนะเนาะสามหมื่นต้นต้นกลางๆ
ต้นต้นนี่แหละ
อันนี้ผิวมัน ผ่านสมรภูมิมาเลยเป็นสองหมื่นเจ็ดราคาเนื้อ เนื้อนะพี่เนาะ
อันเนี้ย
ครับผม อ่ะอันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นหก
ตัวนี้สามหมื่นสามหมื่นหกราคาขายยก
วัวหนึ่งสองสามสี่ห้า
ครับนี่ด้วยนะ
ครับ
นี่สามหมื่นหกนะครับขายไปไหนพี่
หนองบัวเหนือ
อ๋อไปตากไปตากอ่าพี่น้องเมืองตากมาซื้อไปเข้าขุนนะครับสามหมื่นหกพัน
ตัวนี้แปดหมื่นสาม
ครับ
ดู
ไปไหนพี่เวียดเหรอ
นี่แหละตากนี่แหละ
อ๋อคู่นี้แปดหมื่นสามพัน ตัวนี้กับตัวนี้นะครับโย่งๆใหญ่ๆ แปดหมื่นสามครับ
ตัวโน้น สามหมื่นเก้าห้าร้อย
ตัวนี้สามหมื่นหกเนาะ
ครับครับสามหมื่น
อ่าสามหมื่นหกนะไอตัว สีขาวนู่นสามหมื่นเก้าพันห้าไปไหนพี่ตัวนู้นอ่ะ
พันสุพรรณ
ตัวนี้ไปสุพรรณครับผม
บินไม่ไม่บินไม่รู้ว่า
ครับผมของพี่ย้อยมากี่ตัวนะพี่
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดขายหมดเลย
หมดแล้ว
ครับผม ตัวละสองหมื่นสองพันครับ
บอกเงินหนึ่งพัน
คูณหกไปแล้วก็บวกเงินอีกหนึ่งพันนะพี่น้องนะ
ไปสุพรรณบุรี
ไปสุพรรณบุรีครับ
ให้นายกธวัชชัย สวยๆทั้งนั้น
เอาของพี่เจ๊กชุดนี้หกตัวพัดฟันอย่างครับพี่
ผัดไปแล้ว
ผัดฟันแล้วนะครับ เอาเก็บได้เลยหกตัวครับวันนี้นายกทวัฒน์จากเสือสุพรรณฟาร์มมาซื้อนะครับ สองหมื่นสองพัน
ส่งเงินหนึ่งพัน
คูณหกเข้าไป ก็บวกหนึ่งพัน
หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันนะ
อ่าเป็นเงินหนึ่งแสนสามหมื่นสามพันครับแล้วก็หารหก เฉลี่ยสองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบหกบาทครับ
ครับผม
ดูครับราคาวัวณวันนี้ครับ
แก่ๆทั้งนั้นเลย ไม่ไหวแล้ว
อดีตเท่าไหร่พี่เมื่อก่อนเท่าไหร่
เมื่อก่อนประมาณสองหมื่นแปด
อ๋อเมื่อก่อนสองหมื่นแปดครับ สุดท้ายแล้วก็ปิดการขายครับแบบนี้ครับดูเป็นตัวอย่าง ราคานะวังประจบนะครับพี่น้อง นายกทวัฒน์ครับจากสุพรรณบุรีมาซื้อไป คนขายยอมจำนนครับ ตามสถานการณ์ครับถ้ามาตรงรอยก็ได้ขายถ้าไม่ตรงรอยก็ยืนนานหน่อยนะครับพี่น้อง พอดีนายกทวัฒน์มาเมื่อวานตอนเย็นเนาะ ชุดนี้สิบห้าตัวครับทีมงานกงไกรลาศปิดการขายแล้ว สองหมื่นเจ็ดพัน ครับ มา ปั๊มปั๊มตาเรียบร้อย สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ที่ของหมอโจ้ไปลองช่างนักเท่าไหร่แล้วพี่ ราคาเท่าไหร่ อ๋อ สามร้อยหกสิบกิโล สองหมื่นเจ็ดพันกว่าครับอันนี้สองหมื่นเจ็ดพันถ้วน โอ้ใจเย็นสเปคนะสเปคนะสองหมื่นเจ็ดพันนะ เออ เป็นราคาที่ขายแล้วครับ ได้ ขายเสร็จก็ เข้าคอกพัก กินน้ำกินฟางครับเตรียมพร้อม